อันนี้จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการ print หน้าเว็บของเรานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมี สอง ไฟล์ก่อน เป็นไฟล์หลักของเราแล้วก็ไฟล์ CSS นะคะ แล้วก็มาทำการเปิด HTML และพิมพ์ link เข้าไปในส่วนของ head นะคะ แล้วก็อ้างอิงที่อยู่ของ CSS ไฟล์ของเรา และทำการใส่คำสั่งเพิ่มเติมคือ media print เข้าไป จากนั้นก็ทำการสร้างปุ่มนะคะ โดยกำหนด ไอ ดี ให้มันด้วย ไอ ดี print ก็มาดูกัน อ่า มีปุ่มมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาทำการทดสอบกัน print หนึ่ง print สอง อ่า จะได้ตามนี้นะคะ ตอนนี้ปุ่มยังใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องใส่คำสั่งเพิ่มเติมเป็น on click window print เพื่อให้มันสามารถกด print ได้นะคะ อ่า ทีนี้จะ print ได้แล้ว แต่ว่าจะเห็นว่าจะมีมันเนี่ยจะติดปุ่มมาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมากำหนดในส่วนของ CSS ก่อนอื่นเราก็ต้องกำหนดเพจให้หน้าที่เราจะ print เนี่ย เป็นไซส์กระดาษขนาดเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็กำหนดให้มันเป็น เอ สี่ ไป แล้วก็ margin ระยะขอบเป็นศูนย์ แล้วก็มาดูว่าปุ่มที่เราใส่เนี่ย ไอ ดี ชื่ออะไร ชื่อ print นะคะ ก็อ้างอิงไป ไอ ดี print ให้ display เป็น none ก็คือไม่ต้องโชว์ออกมานะคะ อ่า แล้วเรามาลองมาดูกัน อ่า ปุ่มจะหายไปแล้วเห็นไหมคะ แต่ว่าถ้าบางคนอยากต้องการว่าเราต้องการ print แค่ส่วนของหนึ่ง ไม่อยากให้ส่วนสองเนี่ยติดมาด้วย ก็คือเหมือน print ครึ่งหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมากำหนดตรงนี้ สร้างคลาสให้มันเพื่อเป็นการกำหนดระยะขอบเขตนะคะ คลาสชื่อว่า none ละกัน ก็ใดๆก็ตามที่อยู่ในคลาสนี้นะคะ จะไม่ถูก print ออกมา หรือเราจะกำหนดให้มัน print ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา เรียกว่าการระบุขอบเขตดีกว่า แล้วก็อ้างอิง class none ให้ display none อ่า แล้วเราลองมาดูนะคะ ทีนี้จะ print ได้แต่ส่วนหนึ่งละ อ่า เห็นไหมคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ